อะแล้วทำไมครูไม่ไปเลือกเอง
ครูให้เด็กรับผิดชอบซึ่งเด็กบางทีมันก็เลือกไม่เป็นนะนะ
มัน คือเมื่อเนี่ยมันคิดแล้วเมื่อว่าถึงตัวไปเลือกมันเลือกเอง
เออ ซุ้มป่ายางนะคะ
ใต้ไปก็เลยหมดเลยวันโปลกไม่จะได้ลงที่
<laughs> วันปลูกต้นไม้
ไว้ลงยังไม่ได้ลงที่
สร้างภาพ
ใต้ตั้งแต่ตอนยังไม่โปลกถึงกับโปลกแต่
เออ นี่นะคะความพยายามของฉันนะ
เวลาคิดแคปชั่นนั้นเขียนยาวๆมันหนักเขียนไปก็ได้
<laughs>
เขียนเมื่อน่ะปัจจันกับพงตะโกนไปก็ได้
พงตะโกน
เอาเป็นสั้นๆอย่างเดียว
พง พงตะโกนก็เออ
พงตะโกนก็ยาวๆ
<laughs> เพราะถ้าถ้ามีเวลาจริงๆเขียนได้
เราว่าแต่ไม่ฉันคิดคิดคิดแคปชั่นยาวๆมันก็มั่งไม่ได้เลย
ยาว ยาว <laughs>
เขียนเป็นเรื่องเป็นราวไม่มัน ไอตอนโยฟิตเล็กไปเขียวไม่ไอเป็นคนเล่ไงไอไอไอหลุนไม่ไม่ฟังอะนะไม่จะเป็น
อ่า <laughs>
เล่น
อืม